คือหน้าแล้งเนี่ย <laughs> ไม่มีน้ำเลยครับแห้งหมดเลยเราต้องซื้อปีละ2 ล้านลองคิดดูดิแต่หลังจากนั้นมานี่ครับปีที่5แล้วไม่เคยเห็นพื้นมันเลยนั่นก็คือมีน้ำใช้ตลอดใช้ในครอบครัวใช้เลี้ยงหมูปลูกต้นไม้ผมว่าเกิดประโยชน์ต่อชุมชนของเราหน้าฝนน้ำท่วมก็จะหายไปน้ำก็จะลงดินทั้งหมดปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังก็จะน้อยลงครับ
นี่แหละ ธนาคารน้ำใต้ดิน เก็บฝนใต้ดิน ลดน้ำท่วม แก้ภัยแล้ง ดินชุ่มชื้น ต้นไม้โตไว
ตำแหน่งที่เราจะขุดธนาคารน้ำเนี่ยมันมีอยู่2ตำแหน่งนะครับก็คือตำแหน่งที่1เป็นจุดที่น้ำท่วมขังตำแหน่งที่2ก็คือเป็นจุดที่น้ำไหลผ่านขุดตามพื้นที่ที่เกิดจริงความลึกเนี่ยก็อยู่ประมาณ 2-3 เมตรวัสดุที่เราจะใส่ได้ก็มีหินใส่เป็นก้อนใหญ่รองข้างล่างไปใส่ท่อ PVC เสียบไปที่กลางหลุมนะครับแล้วก็เอามุ้งเขียวปูข้างบนก็ใช้หินเล็กปูข้างบนบางๆ
ธุรกิจสุกร CPF จึงจับมือชุมชนและท้องถิ่น ต่อยอดจากศูนย์เรียนรู้หนองหว้า สู่ศูนย์เรียนรู้กำแพงเพชร ฟาร์ม และโรงงานอีก 8 แห่ง
นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติที่มันบอกเรื่องธนาคารน้ำที่ผมบอกว่ามีประโยชน์มากถ้าไม่มี CPF ก็ไม่มีชุมชนที่หนองหว้าถ้าไม่มีผมไม่มีครอบครัวผม